นี่ครับด้านหน้าสมบัติทัวร์ ใหญ่มาก สมบัติทัวร์นะครับอำเภอนาตำบลนางแลนะครับ เชียงราย ตอนนี้เราอยู่อู่นางแลนะครับ เป็นของสมบัติทัวร์ ซึ่งรถเยอะมาก อยู่ที่เชียงรายนะครับตำบลนางแล ภายในอู่ก็จะมี เจ้าแม่กวนอิม โอ้ มีสวนหย่อมเล็กๆพักผ่อนหย่อนใจนะครับ นี่นะครับอู่นางแลถ้าใครมาเชียงรายนะครับมาเที่ยวเชียงราย เอ่อนอกจากที่จะไปลงที่ สถานีขนส่ง ในตัวอำเภอเมืองนะครับ ก็จะมีนี่ครับ เรียกอู่นางแลครับอยู่ตำบลนางแลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ ทางออกไปอำเภอแม่สาย แม่จันนะครับแล้วก็แม่ฟ้าหลวงครับรถเขาจะอยู่นี่เยอะมากนะครับ คือต้นทางจะออกจากที่นี่หมดเลย ติดกับถนนใหญ่เลยนะครับ ติดกับถนนใหญ่เลย เออมีเจ้าแม่กวนอิมมาสักการะบูชาได้นะครับก่อนที่จะออกเดินทาง มีกังหันน้ำด้วย นี่ครับติดถนนใหญ่เลยนะครับอากาศดี เชียงรายนะครับ รถเขาเยอะเป็นอู่ใหญ่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ